เรื่องนี้แหมเป็นเรื่องน่าเห็นใจ นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติชุดซีเกม วอนกกทอนุมัติจ่ายเบี้ยเลี้ยงที่ค้างมาถึง ห้า เดือนแล้วนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวของนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยศึกซีเกมปลายปีนี้นะครับ ซึ่งทางสมาคมเนี่ยก็เตรียมส่งนักว่ายน้ำเยาวชนเข้าร่วมแข่งขัน รายการก่อนหน้าอุ่นเครื่องในเอเชียนยูธเกม ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมที่บาห์เรน ยี่สิบสี่ คนนะฮะ โดยมีอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติอย่างเงือกอุ้มนัชนันท์วงกระจ่างเป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ล่าสุดนี่เป็นบรรยากาศการเข้าโปรแกรมทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของกกทนะครับ จากการทดสอบครั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ประเมินขั้นต้นนะฮะว่าทุกคนผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้งเรื่องความจุปอด การหายใจความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อก็ดีตามเกณฑ์ที่กำหนดทีเดียว ขณะที่นัชนันท์วงกระจ่างบอกว่าเรื่องการทดสอบเนี่ยไม่กังวลตอนนี้พร้อมและสำหรับซีเกม แต่เรื่องที่กังวลเนี่ยเป็นเรื่องเบี้ยเลี้ยงนะฮะ ซึ่งเราก็นำเสนอต่อเนื่องมา
ค่ะ
สักพักหนึ่งแล้วว่ามันออกล่าช้ามากนะครับ ซึ่งได้ข่าวว่าของสมาคมว่ายน้ำนี่อยู่ที่ ห้า เดือนด้วยกัน ก็อยากจะให้การกีฬาแห่งประเทศไทยช่วยเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ
ก็จริงๆอยากให้ เบี้ยเลี้ยงออกมาทันเวลาค่ะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยที่เพิ่งยังเป็นนักกีฬาอยู่ ก็ล่าช้ามาตลอด แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงล่าช้าเหมือนเดิมก็อยากให้ ให้ให้ออกมา support นักกีฬาได้เพราะว่านักกีฬาทุกคนค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงมากขึ้นนะปัจจุบันก็อยากให้ เงินเดือนหรือการ support เนี่ยค่ะ มาถึงนักกีฬาได้ทันเวลา ก็ครั้งนี้ก็คิดว่ามีหลายรายการที่คาดหวังว่าเราน่าจะเก็บเหรียญทองให้กับประเทศได้นะ ก็หลักๆก็น่าจะมีกมลชนกขวัญเมืองค่ะที่ที่มีเห็น สถิติที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็มีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เหรียญทอง แล้วก็จะมีนักกีฬารุ่นพี่อย่างเจนจีรายค่ะก็มีนักกีฬารุ่นใหม่ๆต้นน้ำมีอามิล่าก็หลายๆคนมีผลงานดีขึ้นมา แล้วก็คิดว่ามีโอกาสคว้าเหรียญทองในประเทศได้ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับบรรดาน้องๆนักกีฬาทีมชาติไทยรวมไปถึงสมาคมกีฬาต่างๆด้วยนะคะ
ครับ อืม
เพราะว่าห้า
ครับ
เดือนในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงต่างๆ การอยู่การกินการฝึกซ้อมต่างๆ ส่งผลต่อขวัญกำลังใจอย่างแน่นอนค่ะ
ใจเขาใจเรานะฮะ คิดซะว่าเราทำงานไม่ได้เงินเดือนเนี่ย เดือนหนึ่งเราก็เครียดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ ห้า เดือนเลยหนักอยู่นะครับ เพราะนั้นก็วอนกกทเร่งมือให้นิดหนึ่งนะครับ